ยฮึบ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 
โอ้ย ตื่นเต้นเด้โอ้ย
ฮึบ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 อ่ะฮึบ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 
ตื่นเต้นเด้
ต้องลุกค่ะต้องลุก
เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หนูก่อนใช่ไหม
โอ้ตื่นเต้น
ไม่ใช่
ไม่เอา
มา
ไม่ไม่ไม่ใช่เขาไม่เลือก
ไม่เอาเป็นจังหวะโอเค
และขอ
หนูนะ
เล lady first
Lady first ไอ้
น้องหวิงขยับมานิดนึงค่ะโอ้ให้คุณแม่นั่งด้วยให้มันเป็นแบบอ่ะนั่งเจมิ่งนั่งนั่งระหว่างช่องช่องเก้าอี้
ให้มันเป็นเหมือนครอบครัว
อ่าเหมือนครอบครัวนั่งนั่งสามท่านได้เลยนั่ง
ครอบครัว
วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวอีกหนึ่งวันเนาะ
สามท่าน ครับผม
เป็นวันครอบครัวอีกหนึ่งวัน
โอ้ยลาลูกดีกว่า
ลาอยู่อยู่อยู่
ดูลูกแล้วว่าเขาสิงดอกลูกแล้วว่าเขาสิงดอก
ต้องอยู่ต้องอยู่สวยสวยสวยอ่ะพ่อโจพ่อโจอยู่ตรงนี้ครับมาอ่า
ครับ
ได้ไหมครับ คุณผู้ชมครับและนี่ครับคือภาพครอบครัวเดี๋ยวผมขออนุญาตให้อยู่กันสามคนนะครับแล้วเดี๋ยวขอ อ่ะ เจมิ่งวันเนี้ยเขาได้มีการเปิดตัวในในอ่าช่องทางต่างๆของพ่อโจไปแล้วแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยวขำอะไรขนาดนั้น
อุ้งอิงอุ้งอิงแต่มันตกเฟรมอ่าอ่า ขยับอุ้งอิง
ยังไง ยังไงอุ๋งอิง
ความรักคือสิ่งที่สวยงาม
เออ
หนูอย่าโกรธด้วยการขำขนาดนั้น
หนูไม่คำแล้ว
แม่ อ่ะแม่แม่แม่ลูกแล้วพ่อครอบครัวนี้นะครับมันดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นทำไมทุกคนหัวเราะ ทำไมพอเห็นความรัก
ไม่ทำไมทุกคนคอมเมนต์หัวเราะคะ
เออ
ไม่ได้
เอ็นดูไหมคะ
อุ๋งอิง
อุ๋งอิงหยุดลูกหยุด
แล้วอยู่ในเฟรมคือพ่อแม่ลูก
ทุกคนแล้วตอนนี้
คนไหนที่จะชักภาพได้ก็เชิญตอนนี้เลยนะครับ
ชักภาพเลยนะครับอ่ะผม
ชักภาพได้แต่จะชักอนิจจานะครับ
โอ้ย
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวให้น้องอุ๋งได้
เขาบอกว่าสูงยาวขาวอัดลาดคืออะไรอ่ะ
เขาอาลาด
อ๋ออัดลาด
อาลาดสุดยอด
ภาษาอีสานไง
ขาวอัดลาด
สูงโปร่ง
สูงโปร่งไงสูงโปร่ง
ใช่ใช่ใช่
อุ๋งอิงอ่ะด้วยความที่เป็นลูกสาวเนี่ยมัน
ถามเลยครับคุณหน่วงครับคุณหน่วงมีอะไรถามได้เลยครับ
อ่ะคุณหน่วงจะถามแล้วคำถามแรกครับอุ๋งอิงครับวันเนี้ย
ค่ะ
มาเปิดตัวสาวเนี่ยเราเมื่อกี้พี่เห็นปฏิกิริยาอุ๋งอิงแล้ว มันดูเหมือนมีอะไรผิดปกติไปจากใจหนูหนูรู้สึกยังไงที่เห็นแฟนใหม่พ่อโจแบบแรก
<laughs> น่ารักค่ะ
เออเอาตบมือน่ารัก เดี๋ยวไม่น่ารัก
โอ้ยเนอะ
รู้สึกไงบ้างที่พ่อเลือกสเปคแบบเนี้ยที่มันแบบเฮ้ยมันคือแนวทางของพ่อ
ก็เข้าแนวทางพ่อโจแล้วค่ะ
พ่อชอบแนวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
เห็นเป็นคนอย่างนี้นะชอบของแปลกนะคะ
อ้าวอ้าวแสดงว่าแม่แปลกกันแล้วลูก
เออเออ
แปลกอีหลีเท่าแปลกอยู่บ่
เออเออ
แปลกจ้ะ
เจมิ่งวันนี้รู้สึกไงบ้างที่แบบ เอฟ ซี พ่อโจแล้วอุ๋งอิงตอนเนี้ยคือแบบบางคนประทับใจบางคนส่งยิ้มมาให้เราโดยตลอด ถ้าวันหนึ่งเราจะได้มาเป็นครอบครัวเป็นคนรักของพ่อโจจริงๆรู้สึกยังไง
ดีใจจ้ะ
ดีใจจ้าคำเดียวเลยเหรอคะ
ยัง
ไหนไหนเห็นบอกว่าพ่อโจเหมือนใครในอดีตนะ
เหมือนแฟนเก่าเจมิ่งค่ะ
โอ้ย
มันก็เลยพลัดพรากจากแฟนเก่าก็เลยมาเจอเนื้อคู่ที่มีหน้าตาคล้ายๆ
อ๋อ ที่มีหน้าตาคล้ายๆกัน
คนเดิม ใช่ครับ
ครับ
เขาเดินมาบอกหลังเวทีตอนแรกก็คือหน้าเหมือน
แฟนเก่า
แฟนเก่าพี่เลย
อ๋อ
เออ ก็เลยขอชอบได้ไหม
โอ้ย
ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนเนาะตอนแรกเนาะ
ครับเราก็เลยตอบไปว่า
ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอก
ครับ
เออ
นี่พ่อไม่คิดแต่พ่อดูห่วงแล้วก็หึงมาก
เออพ่อดูประกบเลยนะดูแบบละเอ้ย
ดูหึงดูแบบไม่ห่าง
เฮ้ยมือมือ
ไม่เธอรู้ไหมตั้งแต่เข้ามาออฟฟิศอะยังไม่ห่างกันเลย
ยังไม่ห่างกันเลย
ยัง
ไม่เขามีส่วนอะไรที่ทำให้เราต้องอบอุ่นอ่ะ บอกเลยว่าอยู่ใกล้ชิดแล้วอบอุ่น
อืม
อ่า อบอุ่นมากเลยแหละ อืม
อย่างที่บอกไปนะครับความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย คนดูแล้วจ้าอ่ะขอ สองพัน คนเดี๋ยวเจาะลึกกันเลยว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมีลูกกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
หน้าตา คือกันแท้
อุ้ย
คืออะไร
คือกันเหรอพ่อไหนเนี่ยพ่อลองเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนิดนึงแต่ไม่อยากถึงขั้นหอมแก้มนะหน้าใกล้ๆ
เออ เออ
อย่าหอมนะพ่อมันมันแบบเอออ่ะทุกท่าน
อะไรแล้วเออ ถ้าเขากลมซะอีกกลมซะอีก
อ่ะก้มซะอีกลูกสาวให้ก้ม
กลมเขาอีก
เอาล่ะ มันอยู่ในรายการลูก มันอยู่ในรายการ
เออ ใกล้มากไม่ได้นะครับอ่ะ
เออ ไม่เดี๋ยวเผื่อมีคนอื่นมารักด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ ตอนนี้คือเราเราวางแผนกันแล้วเนาะ
ครับผม
เราก็วางแผนเรื่องเกี่ยวกับการที่จะมีเบบี
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
บีบี
Baby
เบบีเลยเห
โอ้
โอ้
รอคุณผู้
ย
ย
ชม
เจ๊แพ้
baby
ใช่
นะแพ้แล้ว
ไม่คุยกันไว้กับพ่อโจว่าห้า
อ่ะอ่ะ
สู้ไม่ได้
เฮ้ย
เขาจะมีเท่าไหร่
สิบเอ็ด
ว้าย
ไอ้สิบสอง
พ่อโจถึงขั้นจะมีลูกกับเจมิ่งถึงสิบเอ็ดคนเลยเหรอ
สิบสองครับ
สิบสอง
ใช่ครับ
องค์อิงถ้าเขามีลูกกันอยากตั้งชื่อลูกว่าอะไรบ้าง
ให้พ่อตั้งเถอะค่ะ
ทำไมน้องดูเนี่ยหนูโอเคใช่ไหม
เอาคนเดียวก็ได้ เอาคนคนเดียว
อาขอคนเดียวอยากชื่ออะไร
อุ๋งอิงตั้งชื่อให้น้องคนเดียวก็ได้
อาขอบคุณรถไฟที่ส่งมาให้เจมิ่งแล้วก็พ่อโจเป็นการเดินทางในครั้งนี้ครับของความรักครับอาขอหนึ่งคนองค์หญิง
เออ ซื้ออย่างนอกบัดนี้
เจมิ่งก็ต้องชื่อลูกมอม้าว่า
เมิน
เอ
เมินได้แล้วหนึ่งคนเธอ
อน้อง คนแรกชื่อว่าน้อง
ชื่อน้องเมินน้องเมิน
น้องเมินอ่ะทุกท่านจำชื่อไว้นะครับเพราะชื่อลูกจะมีผลกับสิ่งที่เราจะมอบให้กับทุกท่านในวันนี้น้องเมินยังเหลืออีกสิบเอ็ดคนครับขออนุญาตให้ผู้หญิงเป็นคนตั้งดีกว่าพ่อ
เออใช่
ใช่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 
ครับสิบเอ็ดคนเจมิ่งจะตั้งชื่อลูกสาวที่เกิดขึ้นจากความรักความผูกพันระหว่างเจมิ่งกับพ่อโจว่าคนแรกชื่ออะไรนะเมิง
น้องเมินน้องเมิน
น้องเมิน
อ่า
คนคน
พี่พี่สาวตั้งให้แล้ว
พี่สาวอ่ะพี่สาวลูกสาวคนโตตั้งให้ละ
เหลืออีกสิบเอ็ดคน
อีกสิบเอ็ดคนครับ
ว้ายหนูก็สิได้น้องหลายแท้
ก็ก็ก็พ่อโจเขาเป็นผู้กำกับหนังเรื่องคาย
โอ้ ยพ่อ
อ่
อ้อ
เสียมาแตกเงยยัวอยู่เฮือนบ่ได้เด้
า
ก็คือเวลามีอะไรก็คือไม่ต้องจ้างใครเลย
พ่อ
ครับ
ครบ
ครบเลย
ทั้งละครทั้งหนังเลยทีเนี้ย
เออก็มีคือมีนักแสดงเตรียมความพร้อมเจมิ่งลองนึกสักสิบเอ็ดชื่อ
จ้ะ
ได้ไหมว่าวันเนี้ยอ่ะให้มองหน้าพ่อโจมันจะได้เห็นชื่ออ่ะมองมองสบตากันนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อโจกับแม่มานั่งดีกว่าเดี๋ยวหนูจะเป็นคนเสียสละให้ยืน
อ่ะพ่อนั่ง อ่ะหนูจะยืนเสียสละอ่ะพ่อนั่งคู่
เออมาอ่ะเราเป็นเราเป็นผู้ใหญ่
อ่ะเราเป็นสักขีพยานอ่ะพ่อพ่อนั่ง
ใช่
เพราะนางนางไม่
นั่งนั่งเลย
ไม่ต้อง
อย่า
นั่งเลย
เขินอ่ะ
นั่งไม่ต้องเขิน
เขิน
เขิน
โหอยู่ว่าเขินแต่นั่งเลย
เขินอีกแล้ว โอ้ยเขินสาวสวยก็เขินอ่ะนั่งใกล้ๆเอ้
อ่ะ
ย
เอาเอาใบสีกับป้ายผูกแขนมาเลยค่ะ
อ่า หมอนอิงนะครับใบทรงใบสีทุกคน
เข้าใกล้กันอีกหน่อยนึง
ใกล้เนี่ยลูกสาวกลัวไม่ใกล้ใกล้กันยังครับ
ใกล้หรือยัง
อืม อืม
เจเจมิ่งดูเขินจริงอ่ะ
ควงแขนกันหน่อยสิ
อ่าลูกสาวอนุญาตใช่ไหมหนูอนุญาตไหม
อนุญาตค่ะ
อ่ะควงแขนควงแขนนิดนึง
ทำเต็มที่เลยวันนี้
ก่อนจะบอกชื่อลูกอัน
ไม่คือเอาตรงๆคือเรื่องหน้ากล้องอันนี้เราเราพูดคุยกันต้องต้องอยู่บ้านแล้วเนาะเวลา
พูดคุยกัน เออเออเออ
มางานคืองานไง
งานคืองานอ่ะอ่ะ
เวลาทำงานคือทำงานจะมา
ครับ
นี่มีคนคอมเมนต์มาด้วยนะคะพ่อ
จะมา จะมาจู้จี้จุกจิกจะมาดูดีอะไรให้ออกให้คนเห็น
กิ่งทองใบหยก
มันไม่ได้เนาะ
มันมันคือบางครั้งคือให้เวลาพื้นที่ในการทำงานมากกว่า
เออ
ส่วน
ก็ต้องหาแนวมา
อ่ะ
ส่วน
อ้างดอก
ส่วนเรื่องความรักอะไรมันเป็นเรื่องหลังบ้านของเราอยู่แล้วเรื่องหัวใจเรา
หามหาขออ้างพ่อ
เออ
ใช่ไหมล่ะเอาให้พ่อทำไง
งานก็คืองานอยู่
อ่ะหนูยายพ่อจะทำไงอ่ะอุ๋ง
ให้พ่อทำไง
กอด
อะไร
อิงมา
หน่อยกอดหน่อย
เออมันเกาะแขนมันจะยากอะไร
เออ
นี่เออเขาก็ทำกันประจำอยู่แล้วเนาะ
หอมก็เลย
เนาะเถ่าเนาะ
หอมเลย
เออ
หอม
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีกว่าไหมให้มันทำไมลูกสาวดูใจร้อน
โอ้โห
ลูกสาว
พ่อตอนเนี้ยคนกดหัวใจจะสี่แสนดวงแล้ว
อื
เขาว่าสมกันดี
ม โอ้ขอบคุณทุกคนที่มางานแต่งนะครับ
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
สมพ่อเขาบอกว่านี่กิ่งทองใบโยก
เออ
อ่ะ
กิ่งมะยมกับใบหนาด
เฮ้ยมีจริงนะพลังเงียบออกกิ่งมะยมกับใบหนาดทุกคนอยากให้อวยพรหน่อยในความรักครั้งนี้
ขอบคุณแขกที่มาในงาน
เอ้าลูกผมยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะทุกคนครับ
เมื่อกี้สิบเอ็ดคนน่ะที่มีกับแม่บ้านคนนี้
เออเอออีกสิบเออีกสิบเอ็ดคนมาเธอ
อีกสิบเอ็ด น้องคนแรกชื่อน้อง
คุณผู้ชมครับต้อง
เอาเธอมาสัมภาษณ์ตรงนี้
เมิน
ต้องบอกว่าวันเนี้ยอีกสิบเอ็ดคนสำคัญมากเพราะเมื่อกี้พอเราจะเข้าเรื่องอื่นเนาะพ่อโจอยากเข้าเรื่องลูกอย่างที่บอกอะว่าพอคนที่เป็นหนุ่มใหญ่อะเขาก็อยากจะมีลูกมีหลานสืบทอดเยอะๆเรายังเหลือลูกอีกกี่คนนะ
ใช่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนครับคุณผู้ชมครับและนี่จะเป็นลูกทั้งสิบเอ็ดคนของพ่อโจกับเจมิ่งเจมิ่งพร้อมไหมครับ
เหลือลูกอีก ลูก
พร้อมจ้ะ
เดี๋ยว
พร้อมมากด้วย
นี่นี่จะบอกชื่อลูกหรือกระโดดบันจี้จัมป์แล้วเนี่ยเจมิ่งพร้อมไหม
จ้ะ
และนี่จะเป็นลูกในตำนานทั้งสิบเอ็ดคนผมขอทั้งสิบเอ็ดชื่อที่เกิดจากเจมิ่งและพ่อโจพร้อมแล้วเริ่มครับ
จ้ะ หนึ่งตู้สองแหลมสามรถสี่แจกห้าเย็นหกช่องใบเจ็ดขอดแปดรีดเก้าไม้สิบตอดสิบเอ็ดเตี่ย
เอ
เออ
อ
ยังไงล่ะทีเนี้ย
คนสุดท้ายมันตัวน้อยไงเลยชื่อน้องเตี้ย <laughs> เกิดที่หลังงู
อีกรอบได้ไหมฟังไม่ทัน
ดูพ่อกับแม่มันหน่อย
ลูกชื่อเตี้ย
บอกว่าแต่ละคนกูจะว่าหนาขี้เกียจข้างอยู่
<laughs> ทุกท่าน ช่วยกันแชร์ออกไป
จะไม่ จะไม่เหมือน ชิตปาดอ่ะไม่เฟิร์นรู้จักชิตปาดไหม ไม่เฟิร์นรู้จักชิตปาดไหม
รู้จัก
ไม่เดี๋ยวชวนชวน เจ้าหัวไหลที่เราผู้เจ้ากันเจ้าหัวไหล เออเตรียมสร้างของนู่นน่ะ เออเดี๋ยว
จะห้าแสนดวงถ้าถ้าห้าแสนดวงเราจะ
ยังไงครับ
คือบางคนเพิ่งเข้ามา
เปิดขาย
อ่ะบางคนเพิ่งเข้ามา
บางคนเพิ่งเข้ามาเพราะเมื่อกี้อาจจะมีคนแชร์ไปช้าคือฟังไม่ทันว่าลูกสิบเอ็ดคน ที่ชัดเจนเมื่อกี้นี่เตรียมจด
ครับผมเตรียมจดนะครับทุกท่านครับ
อ่า ฟังว่าเขาจะต้องเป็นคนเดิมไหม
โอ้ยตาย
เตรียมโจทย์ให้ตอบถูกเรามีของ
ทุกท่าน
ใช่
อ่ะ
ต้องเอาใหม่
รางวัล
ทุกท่านแชร์ออกไปครับแล้วแชร์ว่าทุกท่านความรักคือสิ่งที่สวยงามผมอยากทุกท่านได้เผยแพร่ความรักของพ่อโจกับเจมิ่งจริงๆถ้าทุกท่านดูแล้วอุ้ยครอบครัวอบอุ่นมันดูน่ารัก แชร์ให้แหลกเลยครับทุกท่านครับเพราะตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญเจมิ่งครับเพราะหลายคนเขารักพ่อโจรักอุ๋งอิงเนี่ยเขาอยากรู้สมาชิกใหม่ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นกับอีกสิบเอ็ดชีวิตขอชื่ออีกหนึ่งครั้งครับ
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน
ซื้อใหม่ ตาย
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน
จำเอา
คนเก่าลืมแล้วนี่
ไม่ลืมไม่ลืม
เว้ย
โอ้โห เอาใหม่ก็ได้
อ่ะเอาไหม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 
เออ จะได้ลืมซื้อเจ้าของเดี๋ยวนี้โอ้ยลืมซื้อลูกเจ้าของเดี๋ยวนี้
เบิ่งแล้วก็จะต้องใหม่ค่ะ
อ่ะทุกคนเตรียมตัวนะครับนี่คือชื่อของลูกพ่อโจกับเจมิ่งครับ
หนึ่งตู้สองแหลมสามโลสี่แจกหาท้องโอ้เป็นหาเย็นหกท้องใบเจ็ดขอด แปดหน่อยเก้าลิตรสิบโอ้ยตายสิบต่อสิบเอ็ดไม่ค่ะ โอ้ยตาย
ได้
แม่
ไม่ได้จำของเขา
คือเตี้ย
แม่
เตี้ย
หาย
เตี้ยหาย
คือ
เตี้ยหายเด้
เนี่ย เนี่ย
โอ้ยตาย
ก็ได้เด้
เฮ้ยสรุปว่าสิบเอ็ดคนดิ
โอ้ย